โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เพราะเรา take เดียวผ่านเนี่ยเราไม่ใช้อยู่แล้วบัตร take สองอ่ะ โอ้ยเจ็บตาทุกคนเจ็บตาเจ็บตาไม่น่าร้องไห้เลย <sighs>
เธออยู่ไหน ทำไมเขาไม่เจอเธอ
ต้องรีหู อ่า
เธอเห็นเขาปะ เธออยู่ไหนอะเขาอยู่ร้านเสื้อผ้า
อยู่ไหนอะ วิ่งไป
เธออยู่ฝั่งไหน
โรงพยาบาล
เจอละ
เอ่อน้องครับน้องครับ
ฮะ
ตรงตรงนี้ใช่เอ่อถนนคนเดินไหมครับ
ฮะ
พอพอดี
ไม่ใช่ครับ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เห็นแต่แบบว่าแมวเดินควายเดิน หมาเดินนะคะ ผมว่าคนเขาขับรถกันเขาไม่ค่อยเดินอ่ะ
อ๋อโอเคครับ เอ๊ะ
เธอกองนั้นมันได้ปะ
อืม ไม่เห็น คิดถึงเธอแทบใจ
เธอลงไปเร็ว
จะขาด อยากให้เธอกลับมาสักท
เธอมันจุดได้เธอมันจุดได้
ี
เธอ
คิดถึงเธอทุกวินาที
มันจุดได้
ครับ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  อยากจะพบเธอ
แล้วเธอจะกลับมา ถ้ามาเพื่อบอกลา
เอ่อน้องน้องน้องครับน้องครับ น้องครับ
ฮะ
เอ่อถอดถอดถอดแว่นหน่อยได้ไหมครับ
ทำไม
ถอดเออไม่ต้องถอดก็ได้
เอ้าทำไมอ่ะ
ไปไปไปแลน้ำตาลกัน
ถอดทำไม
ได้เห็นเธออยู่กับเขาแล้วตัวฉันเองก็อุ่นใจ เคยฟังไหม
เคยฟังเพลงนี้แล้วเธอจึงกลับมาทำไม
ฮะ
ถ้ามาเพื่อบอกรั
ฮะไม่
ก
ไม่คนละเพลงกันนะเธอไม่ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ครับ
โอ๊ยปวดตาเจ็บตาไม่ไหวแล้วด้าไปพักเลยนะ
การอยู่คนเดียวอ่ะ
การอยู่คนเดียวฟุ้งซ่านจะตาย
ไม่ ไม่ไม่ใช่
จนเธอแล้วมา
ไม่ใช่
เธอมาได้ทำเวลาพอดี อย่างกับรู้ใจเธอมาได้ดูเวลาพอดีอย่างดำนักกลางวันมึงรู้เวลาที่ช้าคิดถึงสนุกดูได้เป็นเธอ
แหม
ว้าว เธอช่วยชีวิตฉันไหมพอดี
เหนื่อย การอยู่คนเดียว
ฟุ้งซ่านจะตาย
ไม่ ใช่
อ่า
การอยู่คนเดียว
แต่หมายถึงว่าชอบเธอคนเดียว
ฉันรู้ว่ามันต้องเหงา แต่ว่าฉันน่ะก็ไม่อาจฝืนใจเธอ ฉันเลยต้องถอยไปอยู่ตรงนั้น ตรงที่ไม่มีใครให้กอด
ช่วยถอยไปอยู่ตรงนั้นตรงที่ไม่มีใครให้ดู
อ่า
โมหอยไปอยู่ตรงนั้นดูแลดีว่าเธอต้อง
อะ อะไรนะ ขออีกที
ไม่มันแบบว่ามันปวดแบบปวดขึ้นสมองอะทุกคน ปวดแบบปวดไมเกรนอะแบบมันทั้งปวดตาแล้วก็ปวดไมเกรนอะ
เลยถอยไปอยู่ตรงนั้น พบความลำพัง
เมื่อทั้งนอ
พังอะไร อ่า
น
ก็
และเช้าไม่อยู่ตรงนั้น
เหมือนตอนที่ไม่มีใคร อืมฮึมยังทนได้ แค่เห็นเธออยู่กับเขา
เขาเล่าตัวฉันเองต้องบุ่มใจ
อืม
รับรู้ไว้ไหนว่าเธอเธอไปเดินรู้ชื่นตอบ
กลับมามองฉัน
ที
เจอปูนไหม
เธอเอาเลย
เห็นเธออยู่กับเขา
และตัวฉันเองต้องบุ่มใจรับรู้แค่ไหนว่าเธอนั้นดึงไปไกลเกินล้วนชื่นตอบ
แต่ร้องได้นี่
ตอบมามองฉัน
เออ
เดินดืน
แผ่นไหนวะ
เขาร้องไม่ถูกเหรอ
ถูกนะถูก
เออ เห็นไหม
ใช่ถูกต้อง
คือเธอ คือเธอร้องเพลงอะไรมาเขาต่อได้หมดอ่ะ
ใช่จริง
เธอร้องมาอีกดิ เธอปั๊มยาก่อนเธอ
เธอยังคิดถึงฉันทุก
มียาปะ ถึงฉันทุกเวลารู้หรือเปล่า เธอรักมีรูปเราไหมเดิมเดิมได้หรือไม่
เออ
เธอยังมีใจให้ฉันดวงเดิมยังรอฉันแค่คนเดียว
ถูกแล้วถูกแล้วไปต่อ
เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
อืม
ช่วยบอกให้รู้ที
เออเออแหมเอ้ยเอ๊ะแต่ถูกนะร้องถูกนะอันนี้
ถ้าเขาร้อนถูกนะ เธอเขางดงานดำสี่ห้าถูกไหม
ร้องจะดีกว่า
เราจุดได้อยู่สองนาที
ใช่ ถูก
เธอร้องมาอีกแล้วเดี๋ยวเขาต่อให้
เธออยู่ตรงนั้นเหนื่อย
ไม่เลือนหัวใจ ตรงนั้นมีใครดูแลเธอหรือเปล่าทำไมเท่าฉันหรือเปล่าส่วนคมยังซ้ำบอกเมามันเลื่อยไป
เฮ้ย
ใช้เวลาเดียวดอกทุกสิ่งมันดอกจริงๆดอกลืมใจช้ามองตากจัง
เอ้ยเปลี่ยนนะนี่เพลงนี้นี่
อันนั้นจดได้ เธอต่อเร็ว
นี่เพลงนี้ร้องไม่ได้แน่นอน
ไหน มันมีได้เหรอเพลงที่เขาร้องไม่ได้อะ
เมมีอยู่เพลงหนึ่งนี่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 ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะ
เราจะหายไปไหม ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉัน เฮ้ยเร็วเร็วเร็วสี่ห้าเร็วเร็วเธออีกหนึ่งนาที จะมีเพียงเธอ เนี่ย เธอ
เขาจบก่อนนะเขาจบก่อนเขาจบก่อน
ดีเนาะที่เนี่ยพอสี่ห้าปุ๊บฝนตกเลย
จบก่อนนะครับนายก จบก่อนนะครับ
ใช่ตกก่อนเมื่อกี้เขาส่งเธอโดด
ถูก เอาขึ้นได้ปะ
ไม่ได้เขาต้องอยู่
ของบางสิ่งมันมีค่า ก็ต่อเมื่อเวลาที่มันไม่อยู่แล้ว
นี่
ฉันก็คงไม่มีหน้า
เธอร้องอีกดีมาเขาต่อได้ทุกเพลงอ่ะ
ที่จะ ไม่มีแล้วหมดแล้ว
บีร้องมา
เก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อน
ฉันยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่
เอ้า
เป็นไงเขาต่อได้หมดอ่ะ เก็บรักให้ฉันคนเดียวเจอได้ ไหม
เว้ย
แม้ในวันนี้มันรู้ว่า
อะไรนะ
สายไป
ใช่เหรอวะ เออไม่เข้าใช่ไหมหลังรี
ใช่
โอเค
แล้วเธอ
ไม่รู้
แล้วเธอจะกลับมา เขาร้องเพลงเขาไม่ได้ถาม
เออเขาไปก็ได้ ไปละ
เขาพูดเล่นเธอ
ดู ดูงี้แม่งไม่กลับมาดีกว่าว่ะ
เขาพูดเล่นนะคะ
กลับมาเพื่อบอกลาไง
ไม่ใช่
ปะ
นอนหลับฝันดีนะคะ
เอาเขาไปแล้วนะเจอกันนะครับ
แล้วไหนจุ๊บเขาล่ะ จุ๊บเขาเดิม
ฝันดีนะครับจุ๊บอืม
อ่ะ
ไปแล้วนะ
ไม่มัวหลายรอบอ่ะ
พรุ่งนี้เขา
มัวหลายหลายรอบสิ
รอบเยอะ พรุ่งนี้ค่อยหลายรอบ
อืมอยากได้หลายรอบ เล่นตัวชิบเป่งเลยว่ะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวจะไปกอดเลยคนอะไรไม่รู้ น่ารักที่สุด
อ๋อเขานึกว่าอะไร โดดสิคะ
ไปแล้วนะ
ฮะ เธอจะเด้ามาเปล่า
เขาอาจจะเข้าแต่ว่าไม่ได้เข้าไว้อะ
ฮะ คืออะไรอาจจะเด้าแต่ไม่เด้า
เข้ามาดึกๆอ่ะตีสามตีสี่อย่างเงี้ยถ้ายังไม่ได้นอนจะเข้ามา
มาทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่านัดใครไว้
ไม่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 มีครับไม่ไม่มีเลย ไม่มีครับ
อย่า
อย่าอะไร
อย่าให้รู้
เธอเคยเป็นดังคนที่เธอเอ้ย
เคยเป็นนางคนที่เธอรัก
เฮ้ยร้องผิดปะวะ
เคยเป็นนางคนที่เธอฝัน เคยเป็นนางคนที่เธอรัก ไปแล้วนะ
ครับเจอกันนะครับ บ๊ายบาย
เธอไปแลกอันนี้มาดีเนี่ย
ไปได้แล้ว
เจอกันนะคิง
นะ
เนี่ย
ใช้อะไรแลกมาเป็น point เหรอ
โดชิเต้โดเด้นชิเต้
กี่อัน
สิบสิบอันมั้ง
โอ้โคตรเยอะไม่ไม่ไม่แลกแล้วว่าจะไปแลกบ้างซะหน่อย
ตัวโคตรติ๊กอะไดรี่ดิ
คือ มัน
ก็เช็คบินไง
ต้องเติมปะ
ไม่ต้องเติมก็ได้แต่ต้องเด้าทุกวัน แต่ถ้าเติมก็จะได้เยอะกว่า
อ๋อ มีเอ็นเลดด้วยเธอเธอได้เติมปะ
ได้เติมเติมทุกเดือนเลย เอาวันนี้ไม่เริ่มเดือนใหม่
โอเคงั้นเดี๋ยวเขาไปเติมก่อนนะ
มันเริ่มเดือนใหม่แล้วเธอ
บ๊ายบาย ใช่เหรอ
อืม
มันอยู่ได้ถึงวันไหนอะ
มันเพิ่งเริ่มวันที่สิบห้าวันนี้สิบหกแล้ว เมื่อวานกับวันนี้มันได้สองอันแล้ววันเนี้ย
อ่าฮะ เขารับได้อันเดียวเองเนี่ยเขารับได้ pork chop สามจาน เพชรเขารับไม่ได้คือเขามาช้าไปวันหนึ่งถูกไหม
ใช
ใช่
่
ก็คือมันอยู่ถึงวันไหนถึงถึงสิบห้าเดือนหน้าเหรอ
ใช่ถึงสิบห้าเดือนหน้า
โอเค
มันก็จะรีใหม่ เดือนละครั้ง เดือนละครั้ง ไปแล้วนะที่รัก
โอเคงั้นเขาไปแล้วนะ ครับบ๊ายบายนะครับ